ก่อนดูคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกด subscribe นะคะ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอ้นและทีมงานให้อ้นดูแลทุกคนค่ะ วันนี้อ้นทิพานันนะคะขออนุญาตมาประชาสัมพันธ์เรื่องของโควิดนะคะ ให้กับพี่น้องชาวตลาดจอมทองทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นี้ค่ะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องการตรวจโควิดเชิงรุกของเขตจอมทองนะคะ ซึ่ง หลายๆคนกังวลใจค่ะ วันนี้มีการผลักดันให้เกิดขึ้นจริงแล้ว เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจโควิดเชิงรุกที่วัดบางขุนเทียนนอกสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สวัสดีค่ะ ดีขึ้นไหม ดีขึ้นแล้วนะ ช่วยกันดูแลนะคะอ้นทิพานันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นแล้วนะ วันนี้ค่ะขออนุญาตมาประชาสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจโควิดเชิงรุก สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะอ้นทิพานันท์วันนี้มีอะไรบ้างคะ มีฝรั่ง มีชมพู่ มีส้ม มีมะละกอนะคะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ส้มหวานๆก็มีนะคะ จากภูเรือค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ น้องๆจะมีเอกสารประชาสัมพันธ์แจกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแจกถึงหน้าร้านเลยค่ะ ใครยังไม่ได้รับเอกสารนะคะ เรียกได้เลยนะคะ นะก็ช่วยกันดูแลนะคะ ขอบคุณนะคะ เขาบอกว่าจิ๊กโก๋สเปนแค่จิ้มอารมณ์ก็เปลี่ยนร้านนี้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย โอ้โห ยอดเยี่ยม
อันนี้หมักค้อ
อันนี้ที่ตำส้มตำมะ
ไม่ใช่อันนี้หมักค้อ
หมักคอหมักคอคืออะไร
มันจะเป็นเปรี้ยวๆกินกับพริกเกลือเหมือนกัน
เนาะ แล้วเหรอ อันนี้เรียกอะไรคะ
คอแลน
คอแลนนี่ อันนี้เรียกอะไร
หมักแงว บักแงวที่บ้านเห็นไหม
แงว บักแงว
อันนี้ไม่ใช่หน้ามันก็มีเหรอพี่
เอาไหมกุ้ง
อันนี้ไม่ใช่หน้ามันก็มีเหรอ
ตอนนี้แหละหน้ามันใกล้จะหมดแล้ว
กุ้งเอาไหม ไม่รู้หรอกรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวซื้อกลับไปชิมก่อน <laughs> ยี่โป่งค่ะ ใครรู้จักบอกหน่อยว่าไปทำอะไรกินได้บ้าง ตำน้ำพริกเหรอ แล้วมันมีกลิ่นเหมือนแมงดาไหม
ไม่อะ
อันนี้เอาไปทอดเหมือนจิ้งหรีด
อ๋อเหรอ ร้านเนี้ยนี่คือจิ้งหรีด ไปค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณป้าข้างหลังค่ะ
คอแห้ง
อ๋อ ขอบคุณค่ะ กี่บาทคะนี้ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะนะร้านนี้ไม่แวะไม่ได้ค่ะ ไม่เป็นไรอุดหนุนกัน
40เดี๋ยวไม่รับ เอาทุนเอาทุน
โอ้
คุณอ้นจะได้มีแรงเดิน
นี่ลูกค้าคนอื่นดูอยู่นี่ไม่ได้เลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ลงไปเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแต่ทอดมันขายไง
5 ชิ้น 30ค่ะ
5 ชิ้น 30เอา30 บาทค่ะ
นี่คุณอ้นมาจ่ายตลาดใช่ไหม
มา <laughs> ไหนๆมาทำงานแล้วเราก็ถือโอกาสเลย
จัดไปเลยใช่ไหมคะ
โอ้ขอบคุณค่ะ ร้านไหนคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้ำองุ่นนะคะ จากร้านน้ำด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ วันนี้นะคะ นอกจากเรามาทำงานแล้วเราก็ถือโอกาสเดินตลาดด้วยเลยค่ะ ให้กำลังใจน้องๆนะคะ นี่ยอดเยี่ยมขอบคุณค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าให้ใครลักพาตัวนะพี่ <laughs> วันนี้เรามากันกี่คนเอามา7 คน 7 คน 7 ไม้เนาะ
โอเค
<laughs>
คุณเริ่มมองกล้องหน่อยค่ะ
ค่ะเดี๋ยว รีวิวให้ด้วย
โอเคค่ะ เดี๋ยวน่ารัก
8โอเคมีทีมงานมากระซิบว่าข้าวเหนียวตกหล่น นี่ค่ะ หลังจากที่เรามาทำงานตอนเช้าที่ตลาดจอมทองนะคะ ผลจากการทำงานหนักของเรา เราก็ได้อาหารติดไม้ติดมือกลับไปค่ะ นิดหน่อยเท่านั้นเองเอาอันนี้อันหนึ่งค่ะ ไปค่ะ เดินตลาดจอมทองเช้านี้เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ จากพี่ๆน้องๆชาวตลาดจอมทองมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำองุ่นนะคะ หรือว่าน้ำเปล่าแล้วก็ผลไม้ หมูปิ้ง แล้วมีอะไรอีกอะข้าวโพดผักนะคะ หลายๆร้านเลยที่ นอกจากจะทักทายให้กำลังใจแล้ว แล้วก็ยัง ให้เป็นขนมของกินนะคะ ฝากมาให้อ้นด้วยบางคนบอกว่าอ้นผอมไปก็อยากจะให้อ้นอ้วนๆนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับภารกิจเช้าวันนี้เราดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็ที่สำคัญค่ะอยากจะติดตามว่าอ้นจะไปดูแลที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนต่อนะคะ กดติดตามอ้นทิพานันได้ที่ Facebook IG Twitter Line @TikTok และ YouTube ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะติดตามในทุกๆกิจกรรมที่พวกเราจะไปกันให้อ้นดูแลค่ะ